เริ่มเลย อ่ะเปิด เปิดประลัมพิธี สวัสดีครับ จากร้าน OKK.bike นะครับ วันนี้น้าแมวจะมา Open Box เป็นเฟรม Wilier ครับ Triestina นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกะกล่องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cento วัน Air ปี สองพันสิบเก้า สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น size S บริษัทก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เขาขายอยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ มาดูครับ Open Box ใหม่ๆนะครับ ก็จะห่อด้วยโฟมแบบนี้ ตัวชิ้นแรกนี่เป็นหลังอาน ใช่ไหมหลังอานพร้อมถ้วยคอนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราแกะไล่
หลักอานสวย
เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับวันนี้ ทำไมครับ แล้วก็มีตะเกียบนะครับ เป็นสีแดง ตัวนี้จะเป็นสีแดงเมทัลลิกนะฮะ แล้วก็ภายในมีการห่อด้วยโฟมเรียบร้อยเลย คือที่แกะไม่ใช่อะไรนะครับ เราจะเอากล่องไปใส่เฟรมอีกตัวหนึ่งไปส่งลูกค้า <laughs> ก็เลยต้องแกะ เดี๋ยวเรามาดูเฟรมนะฮะ ตัวเฟรมก็จะมีการห่อ bubble มาสวยงาม ตัวนี้เป็น size S นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนนะ ภรรยาโทรมา เอ๊ะ ฮัลโหล อ่า หนู หนูเอารถ หนูเอารถตู้ไปเลยไม่เป็นไร ให้แม่ขับรถตู้ไป ขับรถตู้ไปไปเถอะ ไม่เป็นไร จอด เดี๋ยวหาจอดรถได้ สวัสดีนะ เอ่อ ไม่คันคันปะคันขาวไปเลย ให้แม่เขาขัดคันขาวจะได้ลองไปด้วย อืมสวัสดีจ้ะ นะครับ ก็ตอนนี้ไล่แกะนะครับ เฟรมเดี๋ยวเรามาดูสีใกล้ๆนะ นี่เห็นไหมสวยไหม เป็นสี สีถ้าออกแดดจากดูด้วยสายตาเนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ นิ่งๆหน่อย มันไม่โฟกัส โอ้สีมันจะเป็นสีเมทัลลิกเลยนะครับ แต่ว่า โดยสภาพกล้องนี้ไม่ไม่รู้ออกป่ะ เดี๋ยวเราออกแดดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะ วนออกแดด มันจะออกเป็นเหลื่อมๆ เนี่ย สีจะออกเป็นเหลื่อมๆ อยู่ดีหลุดได้ไงอ่ะอ้าวหลุดอีกแล้ว มาดมชมกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็น Cento วัน Air ขับรถตู้ไปสิ
แล้วคันนี้ยังขี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้มาเขาล็อก เอารถตู้ไปดิ
ม้าใคร ม้าใครล็อก
เปล่ามาพ่อมา มาคิมอะ ระบบ กรหลังกรหลังมันล็อก
แล้วก็คือขี่ไม่ได้
มันยังไม่ได้มันล็อกอยู่ยังไม่ได้แก้ให้เขา
ไม่ว่าเดี๋ยวจะไปขี่จักรยานกับเคิร์ด
เอาดิ เอารถตู้ไปโอ
เอามันตรงนั้นไอ้กรมป่าไม้มันหาที่จอด
เดี๋ยวมาต่อนะโทษที มันเน็ตหลุดอีกแล้วเน็ตไม่ดี ต้องมีสองเครือข่ายตัวดีแท็กนี่ช่วงนี้หลุดบ่อยมาก เน็ตห่วยมากเลยครับฝากด้วยครับ ไหลแล้วหลุดหลุด ตัวนี้ก็เป็นเฟรม aero อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไซส์ S ตอนนี้สต็อกเหลือไซส์ S กับ M นะครับเป็นตัว Wilier Cento วัน Air นะครับราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะประกอบ ใส่เป็นชุด SRAM Rival นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าเราจะจัดโปร ด้วยราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะใส่ล้ออาจจะเป็นล้อคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้น้าแมวกำลัง ใส่ประกอบอยู่ ทีละ step แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตะเกียบเนี่ย เขาใช้การตอกแหวนรองคอเข้าไปก็อาจจะต้องมีการความรุนแรงสักนิดนึงแต่ว่า อาจจะไม่ได้ on air ให้ดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันต้องใช้ตอกลงไปเลย ตรงซางซึ่งมันไม่เหมือนตัวรุ่นอื่นซึ่งเดี๋ยวนี้แหวนแหวนรองลูกปืนเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบผ่าวางลงไป แต่ตัวนี้เขาใช้การตอกลงลงไปก็อาจจะมีความรุนแรงสักนิดนึง ตัวนี้ออกมาตอนปีสิบเก้ามีออกมาสองสีนะครับเป็นสีดำแดงกับสี แดงขาวนะครับแต่ด้วยหลักแล้วสี ขาวแดงตัวนี้จะสวยกว่าแล้วก็ตัวสีแดงเองอ่ะจะเป็นสีเมทัลลิกซึ่ง ใครชอบเฟรมที่มีความสว่างแล้วก็ให้ลูกเล่นของสีเนี่ยผมว่า ในแบรนด์เนี้ยให้โจทย์เรื่องของคุณภาพสีได้เลยแล้วก็คุณภาพของเฟรมเนี่ย เป็นเฟรมที่ขี่ได้ดีนะครับเพราะว่า เขาเป็นเฟรม aero ลักษณะการขี่ก็ ขี่ได้ดี ซึ่งผมเคยใช้ตัว Cento วัน เอ่อ Cento เท็น Air เนี่ย เฟรมเนี่ยขี่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ รถติดเท้า แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้แข็งเกินไปซึ่งบางแบรนด์เนี่ยติดเท้าแต่ว่าแข็ง แต่ตัว Cento เท็น เนี่ยขี่ค่อนข้างจะดีเลยแต่ Cento วันนี่ผมยังไม่ได้เคลียร์เคยขี่เหมือนกันนะคือแต่ประกอบให้ลูกค้าเดียวก็ เดี๋ยวคงต้องได้ลองขี่แน่เลยเพราะยังเหลือไซส์ผมอีกคันนึง เดี๋ยวเราต้องทำรถ demo แล้วก็ ทำขายออกไป นี่ฮะดูจากสีเนื้องานนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ น้าแมวก็ใส่แล้ว นะครับดูความสวยงามของ เกรดของคาร์บอนเขานะครับมีความเรียบร้อยระดับหนึ่ง คือด้วยสมัยก่อนเนี่ยตัวเนี้ย เป็นตัวท็อปในลายผลิตของเขาซึ่งเป็นเฟรมราคา ขึ้นแสนนะครับ แสนกว่าบาทแล้วก็ทีนี้เขามีราคาตัวใหม่ออกมาก็คือเป็นตัว Cento เท็น Air เขาก็เลย ทำตัวเนี้ยออกมาใน line Product ซึ่งออกมาเป็น frame set ในราคาย่อมเยาที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็ ยังคงให้ลูกค้าได้ ลิ้มลองรถแต่ว่าอาจจะเป็นตัวพัด เป็นเฟรมเทคโนโลยีเก่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีแก้ไขมาหลายจุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว Cento เท็น เนี่ย จะตัวหยุดสายจะมาอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็มีตัวเร่งเหมือนกับตัว Tech อะฮะแต่ตัว Cento วันนี่ก็ยังมา stopper อยู่ด้านข้างของคอนะครับ ก็โดยหลักแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะเขาจะไล่แกะอุปกรณ์นะครับตัวนี้เป็น Open Box ของ Wilier Cento วันนะครับ ตัวอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีตัว Star Nut นะครับแล้วก็ มีรัดหลังอาน ตัวรัดหลังอานตัวนี้ข้อดีอีกตัวหนึ่งคือเขามีเป็น double lock นะครับคือมีตัวเร่งที่หลังอานก่อนแล้วก็มีฝาครอบปิดสวยๆตรงหลังอานตรงนี้ เขาก็จะเบิ้ลล็อกเข้าไปเป็นล็อกหลังอานสองชั้นก่อนจะใช้งานเนี่ยผมว่าแนะนำก็ให้ทาจาระบีกันลื่นที่หลังอานด้วยนะครับเพื่อ เพื่อเอ่อป้องกันเสียงในอนาคตนะครับแล้วก็มีตัว stop ที่หางหลัง เฟรมตัวนี้ support ดี ไอ ทู ไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอ่อตอบไปเลยว่า support นะครับก็สามารถออกที่รูหางหลังแล้วก็มี รูที่ออก ดี ไอ ทู ตรงนี้ด้วยก็สามารถใช้ได้ระบบทั้ง mechanic แล้วก็ อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง ดี ไอ ทู ของ Shimano แล้วก็ อี พี เอส ของทาง Campagnolo ยังต้องมีการเจาะรู ลงไปที่เฟรมอยู่นะครับ ส่วนเฟรมเนี่ยเห็นไหมฮะสีสันสวยงามมาก เป็นสีแดง ในรูปจริงเนี่ยสีแดงจะออก ใกล้เคียงกับวิดีโอเลยเป็นแดงออกส้มๆนะเป็นแดงสดๆ อะไร เดี๋ยว ก็ ประมาณนี้นะครับ น้ำแมวรับมา เรามาดูใต้ท้องนะครับ
สวัสดีครับ
ตัวเฟรมก็จะมี serial number มี
เอ่อกำลังติดอยู่สายหนึ่งฮะ
มี คิว อาร์ code นะครับเนี่ยฮะตัวไซส์ S เนี่ยคือไซส์สี่สิบแปดนะครับตัวท่อนั่ง
อ๋อเมื่อกี้นะ ครับ
นะฮะ เขาก็จะมีบอกเลยว่า
กะโหลก ใส่แคมแป๊กนะ
frame size อะไร เฟรมก็มี ยู ซี ไอ Support ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ครับผม อะไรอ่ะ สวัสดีครับผม ครับ มันเป็นก็วันนั้นบอกให้แล้วนี่เป็น press fit แปดเป็น press fit สามสิบใช่ไหมเบ้าอ่ะ ของคุณ อืมเป็นสี่สิบหก บ้างเจ็ดสิบสามแล้วก็เบ้าวัดได้สี่สิบหก สี่สิบหกมันก็คือ press fit อ้าวไม่ได้เดี๋ยวคุณต้องชัดเจนอ่ะ เออ สี่สิบสองมันต้องมีวางคลิป เป็นเฟรมแท้หรือเปล่า มันมันสี่สองมันคุณถ่ายที่กระโหลกให้ผมดูในไลน์ก่อนนะเพราะถ้าสี่สองมันจะมีวางคลิปเพื่อจะล็อกลูกปืน แต่ว่าถ้าเป็น เบ้าสี่สิบหกเนี่ยมันจะเป็นเบ้าเปล่าเรียบๆมันต้องวัดเราเออคุณเอาตลับเมตรหรือเวอร์เนียวัดอ่ะให้มันชัวร์ว่ามันกระโหลกมันคนละเรื่องเลยครับผม ครับ มีมีครับ ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ ขออนุญาตต่อนะครับ เดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมบอกเมื่อกี้แหวนรองคอเนี่ย รุ่นเนี้ยต้องใช้การต่อลงไปนะครับ เพราะว่า เขามีมีบากให้ก็คืออาจจะต้องรุนแรงสักนิดนึง ก็ต่อลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ ให้บ่าลง รองลูกปืนเนี่ยลงไป แล้วก็ลูกปืนวางนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแบรนด์อื่นๆตอนนี้จะใช้เป็นแหวนผ่าเกือบทั้งหมดแล้ว แต่ตัวนี้ยังต้อง เป็นการ ตอกแหวนรองคอลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา จบการรีวิวแค่นี้เนอะเป็น Open Box Wilier Cento วัน Air นะครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ ฝากติดตาม Line ไอ ดี ก็ OKK Bike เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ใครสนใจก็ สามารถติดตามดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไลฟ์ที่อยู่ใน Facebook เนี่ยไปลงใน YouTube ก็จะมี On Air ก็คือจะมีคุณน้านะฮะ คุณน้า แมวฮะ อยู่ยงคงกระพันเย้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ